กาแฟยามสายนะคะ <laughs> กาแฟเกล็ดใส่ เอ นมข้นหวาน ไป หนึ่งช้อนชา คนได้อย่างเงี้ย นี่นี่คือชีวิตจริงอะค่ะชีวิตจริง ชีวิตจริง <laughs> เออ อืม อืม หวานพอกินได้ เนอะ ร้อนร้อนมาก เดี๋ยวดื่ม อ่ะนะ เพื่อนๆเห็นก็ จะได้ตื่นไงคะ <laughs> ไม่มีอะไรอะช่องปาริดาไร้สาระมาก <laughs> ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีสุขสดชื่น ไปกับกาแฟถ้วยนี้นะคะ บ๊ายบาย